วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวจุฑารัตน์ ศรีนวลปาน หัวหน้าศูนย์เสมารักษ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชลบุรี มอบหมายนางปาลิกา นิธิประเสริฐกุล รองหัวหน้าศูนย์เสมารักษ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์เสมารักษ์ เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน อุบัติภัยทางน้ำ ปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม ดูแลรักษาความปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติจังหวัดชลบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นผู้อ่านสารนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม โดยการนี้มีพลเรือนทหาร ตำรวจ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานทางการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องถิ่น องค์การสาธารณกุศล จิตอาสาพระราชทาน และภาคประชาชน ร่วมกิจกรรมกว่า สี่ร้อย คน ณ บริเวณลานกิจกรรมพัทยากลาง ถนนเลียบชายหาดพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี
สวัสดิภาพความปลอดภัยในทุกคน บังเกิดผลอันล้ำเลิศประเสริฐศรี เด็กและเยาวชนทุกคนเป็นคนดี พร้อมทั้งมีศีลธรรมนำชีวา